ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อฟังจากคำพูดของจระเข้เบญจธาตุแล้ว หลินเทียนก็ถึงกับแสดงสีหน้าที่หมดคำพูดออกมา คิดว่าอาวุธปราดมันหากันได้ง่ายๆหรือไงกัน หากว่าไม่มีมันแล้วล่ะก็อย่าเพิ่งตามผ่านเขตแดนปลุกพลังเลยจะดีกว่าเพราะเจ้าไม่มีทางรับทันสวรรค์ในรอบนี้ได้อย่างแน่ๆจระเข้เบญจธาตุอดส่งเสียงออกมาไม่ได้ มันไม่ได้พูดออกมาเพื่อข่มขู่ให้เขากลัว แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะมันสัมผัสได้เลยว่าพลังทำลายของทันสวรรค์ในรอบนี้ มันทำให้เขารู้สึกเสมือนกับว่าสามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้ด้วยซ้ำ หากว่าไม่มีอาวุธปราดอยู่ในมือแล้วล่ะก็ ก็คงไม่มีวันสามารถรับมือกับมันได้แน่ๆ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ข้ามีวิธีอื่นอยู่ หลินเทียนได้พูดออกมา ตอนนี้สีหน้าของเขายังคงราบเรียบและไม่กังวลอะไร นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าสงสัยออกมา และพูดออกมาว่า เจ้ามีวิธีงั้นหรือ วิธีอะไรกัน ไหนบอกมาสิ ปรุงยา หลินเทียนได้พูดออกมา นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุถึงกับผงะไป พร้อมทั้งพูดออกมาว่า อะไรนะ การก้าวข้ามทันสวรรค์นี้ มันเกี่ยวอะไรกับการปรุงยา หมายความว่ายังไงกัน มันได้แต่ขมวดคิ้วของมันเข้าหากัน หลินเทียนได้โบกมือขวาของเขา เรียกเอาหญ้าชนิดหนึ่งออกมา หลังจากที่มันถูกผนึกเอาไว้ด้วยตาประทับมังกร หญ้าวิญญาณเน่าเปื่อย อันที่เจ้าได้มาจากตำหนักแห่งความตายงั้นหรือ แล้วเจ้าจะเอามันมาทำอะไรกัน จระเข้เบญจธาตุได้แต่หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่สงสัย ก่อนที่มันจะตระหนักได้ถึงบางสิ่ง แล้วพูดออกมาว่า เจ้าคิดที่จะกันยาเพิ่มพลังสิบเท่าชั่วคราว โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงนั่นน่ะหรือ มันนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่อยู่ในตำหนักแห่งความตาย ภายในสวรรค์ชั้นที่ห้านั้น หลินเทียนได้เก็บเอายาชนิดนี้มา และบอกว่ามันสามารถนำมากันเป็นยาทิพย์ที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งนับสิบเท่าได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงอะไร ซึ่งการที่หลินเทียนหยิบมันออกมาแบบนี้ ก็ทำให้มันเข้าใจได้โดยทันที หลินเทียนได้แต่พยักหน้าและพูดออกมาว่า ใช่แล้ว มือขวาของเขาได้โบกออกไป พร้อมทั้งเก็บมันเอาไว้ในแหวนมิติของตัวเอง นี่เมื่อได้รับการยืนยันจากหลินเทียนแล้ว ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุเองก็ได้เปล่งประกายออกมาทันที ด้วยระดับพลังของเจ้าในตอนนี้แล้ว และไพ่ตายอื่นๆผนวกเข้ากับพลังที่เพิ่มขึ้นสิบเท่า ก็น่าจะสามารถก้าวข้ามทันสวรรค์นี้ไปได้ไม่ยาก ดวงตาของมันยังคงส่องประกายออกมา พร้อมทั้งขมวดคิ้วและพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อนนะ ข้าจำได้ว่า เจ้าเคยพูดเอาไว้ว่า มันเป็นยาที่ปรมาจารย์นักปรุงยาระดับที่เจ็ดตอนไปเท่านั้น จึงจะสามารถกันมันออกมาได้ ตอนนี้เจ้ายังไม่ถึงระดับที่เจ็ดด้วยซ้ำ แล้วเจ้าทำมันได้งั้นหรือ ได้สิ หลินเทียนได้ยิ้มออกมา พร้อมกับพูดต่อว่า หลังจากที่ได้ดูดกลืนเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ไปนั้น ก็ทำให้ระดับของข้าตัดผ่านไปถึงระดับที่หกตอนปลาย และเมื่อทำความเข้าใจอีกนิดหน่อย ก็สามารถตัดผ่านไปยังระดับที่เจ็ดได้ ซึ่งข้าเองก็เชี่ยวชาญเคล็ดวิชาปรุงยาที่สามารถทำให้ข้ากันมันได้ตั้งแต่ระดับที่เจ็ดขั้นต้น เมื่อได้ยินสิ่งเหล่านี้แล้วจระเข้เบญจธาตุก็ได้แต่ผงะไป และไม่คิดเลยว่าหลังจากที่หลินเทียนได้กลืนกินเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ไปนั้น มันไม่เพียงแค่ตัดผ่านไปยังเขตแดนกึ่งปรินิพพาน แต่ยังสามารถทำให้ทักษะด้านปรุงยาของเขาพัฒนาตามไปด้วย มันได้แต่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อว่า งั้นก็เอาตามนั้นละกัน รีบๆตัดผ่านไปยังระดับที่เจ็ดแล้วก็กันยาตัวนั้นมาเผื่อข้าด้วย แล้วค่อยตัดผ่านไปอีกที หลินเทียนได้หันมองออกไปทางมัน ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ก็บอกแล้วไง ว่าเป็นเพราะจำนวนของหญ้าวิญญาณเน่าเปื่อย มันมีจำนวนจำกัด จึงทำได้อย่างมาก ก็กันออกมาได้เพียงแค่สามเม็ดเท่านั้น และข้อที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามมีข้อผิดพลาดใดๆด้วย หลังจากพูดจบแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พร้อมทั้งนั่งขัดสมาธิลง เพื่อหมุนวนเคล็ดวิชาปรุงยา และทำให้ร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มไปด้วยประกายแสงมากมาย จระเข้เบญจธาตุได้หันมองออกไปทางเขาเล็กน้อย ก่อนจะคุ้มกันเขาอยู่ห่างๆหญิงสาวในชุดสีขาวเองก็ยังคงจ้องมองออกมาด้วยดวงตาที่น่าหลงไหล โดยที่นางไม่กระพริบตาแม้แต่น้อย เย่ตงน้อยก็ได้แต่ย่อตัวลง พร้อมทั้งจ้องมองไปทางหลินเทียนเป็นสายตาเดียวกัน ร่างกายของหลินเทียนได้ส่องประกายแสงอ่อนๆออกมา เขาได้หมุนวนเคล็ดวิชาปรุงยาต่อไปเรื่อยๆ และทำให้ประกายแสงรอบตัวเข้มข้นยิ่งขึ้นกว่าเก่า มันเป็นอยู่อย่างนี้กว่าสามชั่วโมงเต็มในพริบตา และวันนี้เป็นวันที่ประกายแสงได้สั่นไหว เสมือนว่ามันได้รู้แจ้งถึงบางสิ่ง หลังจากนั้นเขาก็ได้ลืมตากลับขึ้นมา พลางถอนหายใจ ได้แล้วงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้ถามต่อว่า ตัดผ่านไปยังระดับที่เจ็ดได้แล้วงั้นหรือ อืม หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ ก่อนหน้านี้เมื่อได้ดูดกลืนเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ไปแล้ว ก็ทำให้เขาตัดผ่านไปเป็นปรมาจารย์นักปรุงยาระดับที่หกตอนปลาย ซึ่งหลังจากที่เขาทำความเข้าใจเพิ่มอีกสามวัน มันก็ทำให้เขาตัดผ่านไปยังระดับที่เจ็ดขั้นต้นได้อย่างง่ายๆ งั้นก็กันยาได้แล้ว จระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อว่าอ๋อใช่ แล้วมันมีชื่อว่าอะไรงั้นหรือ มันมีชื่อว่ายาทิพย์เทพอมตะ จากการรวมสรรพคุณทุกอย่างเข้าด้วยกัน หลินเทียนได้พูดออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้โบกมือเรียกเอาหม้อยาออกมา มันเป็นหม้อยาขนาดหนึ่งเมตร ลายล้อมไปด้วยอักขระมากมาย ซึ่งมันเป็นหม้อยาของเจ้าโอสถที่เขาได้มาจากสวรรค์ชั้นที่สอง และแม้ว่ามันจะไม่สามารถใช้โจมตี แต่มันก็แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมันเคยเป็นหม้อยาของเจ้าโอสถ ดังนั้นจึงได้มีความสามารถในด้านการยาชั้นเลิศ ถึงขั้นที่ไม่มีหม้อยาใบไหนสามารถเทียบเคียงได้ เขาได้หยิบเอายาวิญญาณเน่าเปื่อยออกมา ก่อนจะปลดผนึกของมัน และโยนลงไปในหม้อยานั้นทันที เปลวเพลิงสีทองอลามได้ถูกจุดขึ้นมาในมือซ้ายของเขา ก่อนที่เขาจะโบกออกไป และทำให้หม้อยานั้นส่งเสียงดังสนั่นออกมา ก่อนที่เปลวเพลิงจะลุกโชนขึ้น เขาควบคุมเปลวเพลิงเอาไว้ ขณะที่หญ้าวิญญาณเน่าเปื่อย เริ่มหลอมละลาย และกลายเป็นเปลวเพลิงสีม่วง ทำให้กลิ่นหอมหวนถูกส่งออกมา ไอ้ยาบานี่มันมีกลิ่นหอมมันเหมือนกับยาอายุวัฒนะไม่มีผิดเลยแฮะ แต่กลับเป็นสิ่งชั่วร้ายที่ไม่เหมาะกับกลิ่นอายนี้เลยแฮะ จระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้มองออกไปทางมันเล็กน้อย โดยที่ไม่พูดอะไรออกมา เปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ของเขาได้ถูกส่งออกมาอย่างเข้มข้น และยังคงลุกโชนอย่างต่อเนื่อง จระเข้เบญจธาตุที่กำลังจ้องมองอยู่เอง ก็ได้แต่ถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่า ใช้เพียงแค่มันอย่างเดียวงั้นหรือ นี่มันเป็นเพียงแค่ตัวยาที่เป็นหัวใจหลักเท่านั้น ยังต้องการวัตถุดิบชนิดอื่นอีก สี่สิบเก้า ชนิด หลินเทียนได้พูดออกมา เมื่อพูดจบแล้ว เขาก็ได้โบกมือเรียกเอาสมุนไพรต่างๆนานาออกมา จากภายในแหวนมิติ ซึ่งเรียงรายกันอยู่ตรงหน้าของเขา ช่วงเวลาหลายปีมานี้ เขาได้ออกเดินทางไปทั่วตามสถานที่ต่างๆมากมาย รวมไปถึงปล้นชิงเอาสมบัติมาจากขุมพลังต่างๆ จึงทำให้วัตถุดิบในการปรุงยามีมากมาย เขาได้จ้องมองออกไปยังหม้อยาตรงหน้า พร้อมกับควบคุมเปลวเพลิงที่อยู่ในมือของเขา ก่อนจะส่งความคิดออกไป เพื่อโยนวัตถุดิบที่เหลือออกไป นี่จึงทำให้เปลวเพลิงส่องประกายแสงออกมาอย่างเข้มข้น ก่อนจะเบาบางลง สีหน้าของเขาในตอนนี้ตั้งใจเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งโบกมือขวาออกไป และแปรเปลี่ยนสภาพเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ให้กลายเป็นเปลวเพลิงแห่งการปรุงยา แต่สิ่งที่เขารับรู้ได้ในตอนนี้ก็คือ หลังจากที่เขาใช้มันสำหรับปรุงยาแล้ว กลับพบว่ามันทำได้ดีขึ้น แถมปริมาณที่กลั่นออกมาอย่างมากขึ้นตามไปด้วย สมและจริงๆที่เป็นเปลวเพลิงสวรรค์ เขาได้พูดออกมา เย่ตงน้อยที่อยู่ข้างๆเอง ก็ได้แต่กระพริบตาปิบๆด้วยความสงสัย และมักจะหันมองสลับไปมาระหว่างหม้อยาเป็นพักๆหลินเทียนได้เผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อย พร้อมๆกับโบกมือของเขาออกไปทางหม้อยานั้น ทำให้เปลวเพลิงของเขาบริสุทธิ์มากขึ้นไปอีก แถมยังสามารถได้ยินเสียงเหมือนกับฟองสบู่ที่แตกอยู่ภายในได้อย่างชัดเจน หลินเทียนยังคงควบคุมมันอยู่อย่างสงบกว่าหกชั่วโมงเต็ม เมื่อผ่านไปกว่าหกชั่วโมงนั้น เขาก็ได้หยุดลง ก่อนจะมีกลิ่นหอมถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน เมื่อมองออกไปแล้วก็จะได้พบกับยาทิพย์สีม่วงที่ลายล้อมไปด้วยกลุ่มหมอก เสมือนว่าตกลงมาจากสวงสวรรค์อยู่ตรงหน้าของเขา และให้ความรู้สึกที่ต้องการจะกลืนมันลงไป สำเร็จ ดวงตาของหลินเทียนได้ส่องประกายออกมา พร้อมทั้งโบกมือออกไปรับมันเอาไว้ จระเข้เบญจธาตุได้พูดขึ้นมาว่า นี่คือเม็ดยาที่เจ้าว่างั้นหรือ ดูดีนี่ หลังจากนั้นดวงตาของมันก็ได้เปล่งประกายออกมามากกว่าเก่า พร้อมกับพูดออกมาว่า หากว่าทานไปแล้วระดับพลังเพิ่มสูงขึ้นเป็นสิบเท่าในพริบตาเลยงั้นหรือ แน่นอนอยู่แล้ว หลินเทียนได้ตอบกลับไป มันเป็นยาทิพย์ที่มีบันทึกเอาไว้ในเคล็ดวิชาปรุงยาของเจ้าโอสถ ดังนั้นมันจะต้องไม่ผิดแน่ๆ เขาได้หันมองออกไปด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย พลางพูดออกมาว่า ด้วยการอาศัยเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์นี้ทำให้โอกาสสำเร็จในการหลอมมันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ด้วยจำนวนของวัตถุดิบนั้น เขาได้ประมาณการความสำเร็จเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า น่าจะผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเมื่อใช้ประโยชน์จากเปลวเพลิงนี้ กลับทำให้เขามีความมั่นใจเต็มร้อยว่าจะสามารถกันมันออกมาได้ทั้งสามเม็ดอย่างแน่นอน เขาได้เก็บมันเอาไว้อย่างระมัดระวัง ก่อนที่เขาจะเริ่มกันเม็ดยาต่อไป พริบตาเวลาก็ผ่านไปอีก สิบหก ชั่วโมง มันเป็นช่วงที่เขากันครั้งที่สองสำเร็จอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ แถมยังมีสรรพคุณที่ดีกว่าครั้งก่อนหน้านี้มาก ความแข็งแกร่ง สามสิบ เท่า เขาพึมพำกับตัวเอง ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุได้เปล่งประกายออกมาและพูดว่า ของดี การที่สามารถเพิ่มพลังกว่าสิบเท่าได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง มันถือเป็นยาสวรรค์ชัดๆ นี่มันมีมูลค่าที่ไม่สามารถประเมินได้ หากว่ายังเหลือหลังจากที่ก้าวข้ามผ่านทันสวรรค์ไปแล้ว ข้าจะให้เจ้า หลินเทียนได้หันมาและพูดต่อว่า งั้นก็หาที่เหมาะๆเพื่อเริ่มการก้าวข้ามทันสวรรค์กันเถอะ